ใครบอกว่าพี่แก๊งสีข้าวไม่รับน้องนะครับทุกคนคลิปนี้วุ่นวายสตอรี่ผมขอมาชี้แจงแถลงไขว่าไม่เป็นเรื่องจริง ที่ข้าวเจ้าหมากกวนตีนเล่าไปไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะครับ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่านี่ข้าวสวย นี่บงขนนี่พี่ข้าวเหนียวและนี่พี่ข้าวเจ้านะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นนะทุกคนเห็นไหมอยู่นู่นนะครับ ตอนนี้คลิปนี้เราจะไม่เสียงดังนะเดี๋ยวผมเดินไปดูใกล้ๆกัน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูความน่ารักนี่นี่บงขน ฮัลโหลลูกอ่ะนอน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  วันนี้ผมจะมาขอชี้แจงแถลงไขนะครับว่าที่ข้าวเจ้าหมากวนตีนเล่าว่าพี่ๆไม่รับน้องนะครับไม่ใช่เรื่องจริงเลย เพราะว่าพี่ๆรักน้องมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่เหนียวหรือแม่สวยนะครับที่เลี้ยงน้องทุกวันนะครับ ทุกคนอย่างภาพนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูน่ารัก พี่เหนียวกับน้องนอนด้วยกันเหรอลูกใช่ไหม เหนียวเลี้ยงน้องเหรอลูกอืมหนูเป็นพี่ชายที่แสนดี หนูเลี้ยงน้องเล็กใช่ไหม นอนเช้งๆนะ นี่น้องเล็กนะครับ เมื่อกี้ เราก็จะมีภาพตอนที่น้องนอนกับข้าวสวยแล้วน้องก็กลิ้งไปกลิ้งมาระหว่างสวยกับเหนียวนะครับทำให้ตอนนี้น้องมานอนชิดก้นฝั่งข้าวเหนียวแล้วนะครับ หนูเลี้ยงน้องเหรอ หนูเลี้ยงน้องดีไหม หนูเลี้ยงน้องดีเลยเหรอลูก หนูก็ง่วงนอนใช่ไหมโอ้ หนูเป็นพี่ชายที่แสนดีใช่ไหมลูก หนูระวังทับน้องนะ ระวังทับน้อง นี่ เมื่อกี้ก็จะ ก่อนที่จะขยับมานอนกับพี่เหนียวนะฮะ น้องก็ไปนอนกับแม่สวยมาก่อนนะ น้องตรงพุงข้าวสวยนะครับ แต่ว่าพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าน้องอ่ะ เด้งไปนอนอยู่ฝั่งเหนียว ใช่ไหมลูก ใช่ คลิปนี้นะครับผมไม่จะต้องไม่จำเป็นต้องที่อธิบายเยอะอะไรว่าสิ่งที่ข้าวเจ้าหมากวนตีนหลอกทุกคนมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ จริงๆแล้วน้องสามารถเข้ากับพี่ๆได้ดีมากๆนะครับ นี่ โดยเฉพาะพี่เหนียวอันนี้อันนี้ย้ำอีกทีนะว่าเรื่องจริงนะครับ โดยเฉพาะพี่เหนียวนะ ดูสิน้องเขานอนหลับ สนิทภายใต้ความอบอุ่นของพี่ๆดูดิเท้าเล็กๆของเขา ตมูกเล็กๆของเขาเต้าบ้งซีเข็ดของเรานะครับได้รับความอบอุ่นจากพี่เหนียวทุกคนในครอบครัวเต็มที่เลย เดี๋ยวผมจะลอง เคลื่อนย้ายเบาๆนะฮะไปนอนภายใต้อ้อมกอดของพี่ข้าวเหนียวนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นเลยว่าข้าวเหนียวเขาก็รักน้องมาก เขาจะไม่ผลักไสไล่ส่งน้องออกมาเลยนะ ค่อยๆขยับนะลูกขอโทษนะ ขอโทษนะบงขนนะ ขอโทษนะ อืมขอขยับหน่อยนะลูกนะ หนูรักน้องใช่ไหมลูกหนูรักน้องเอาให้น้องนอนด้วยให้น้องนอนด้วย ให้น้องนอนด้วยนะ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ว่าความน่ารักนี้ท่านได้แต่ใดมา คลิปนี้ก็ชัดเจนนะครับว่า เขากลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันไปแล้วนะครับ ระหว่างพี่เหนียว บ้งขนนะครับ ข้าวเจ้า ข้าวสวย ข้าวสาก แล้วก็อีบ้งขนสีขาวนะครับ นี่นะฮะ นี่ทุกคนดูสิ ไม่ใช่แค่ที่อยู่กับพี่เหนียวได้นะครับ บักข้าวเจ้ามันกำลังเป็นบาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเด้อ น้องบ้งขนยังสามารถนอนกับแม่สวยได้ไหมลูก โอ้ ผมไม่อยากขยับแล้วอะ ไม่อยากขยับแล้วอะ แต่ว่าอยากให้เห็นว่าทุกคนรักน้องมากนะครับ ไม่ว่าจะเอามานอนกับแม่สวยก็สามารถนอนได้ แต่ว่าคลิปนี้ทุกคนก็คงชัดเจนได้แล้วว่าน้องอยู่ในครอบครัวนี้ได้อย่างมีความสุขนะครับ นั้นไม่อยากขยับน้องเยอะเพราะว่าน้องหลับนะครับ หลับ หลับเขาเรียกว่าหลับเป็นตุยนะครับพี่ๆ เอาล่ะพี่ๆคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยว่าความน่ารักที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ทำให้พี่ใจฟูได้บ้างไหมนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ผมว่าไงพี่ชายที่แสนดี เหนียวเลี้ยงน้อง โอ้โห เป็นพี่ชายที่แสนดีไปเลย อยู่ๆก็กลายเป็นพี่ชายที่แสนดีไปเลย โอ้โห บักขี้กระโปก ถอดเล็บถอดเขี้ยว ไม่ปีนรั้วปีนหลังคาแล้ว โอ้ เดี๋ยวรักน้องครับ ฝากน้องหน่อยนะ <laughs> ฝากน้องหน่อยลูก เดี๋ยวน้องโดนเหยียบหนู ให้น้องนอนด้วย เดี๋ยวน้องโดนเหยียบ อึ๊บ เออ